เดียวอัญชันหนึ่งแล้วก็เอาข้าวธรรมดาหนึ่ง
ข้าวธรรมดา
ข้าวธรรมดาอัญชัน
ไม่ไม่ไม่ข้าวธรรมดาใส่หมูทอด
มันจะมีแต่อัญชันกับใบเตยนะครับ
หมูแดดเดียว
มีแต่อัญชันกับใบเตยนะคะ
มีสองข้าว มีสองข้าว
อ๋อ
ใช่
ค่ะค่ะเอาเอาค่ะ
เอาไปสองนะ
น่ารักเชียว
หืม
อ่ะ
ได้แล้วลูก
เอาให้สองอันเอาเอาให้หนูข้าวอัญชันอีกอันหนึ่ง
ใช่ไหม
อัน
ข้าวอัญชันหมูทอดไม่
ใส่รวมกันไหมคะ
แดดเดียว
ไม่ค่ะไม่ค่ะอันเดียว
แดดเดียว
อันนี้เอาให้น้อง
โอเค
มีหมู มีอัญชัน
ครับ มันจะมีใบเตยกับอัญชันนะพี่ ถ้าเป็นกากบาทเนี่ยคือใบเตย อันนี้อันนี้ใบเตย
จ้า
อันนี้อัญชันครับ หมูฝอย
จ้าหนูเอาหน้าไหนลูก
หน้ารวมอัญชันใบเตยสีน้ำเงินนะครับ
อ๋อ
อันนี้ใบเตยครับ
ไอเป็นสามห่อค่ะ
รวมอัญชันหนึ่ง
ไม่พี่ดาวอันเดียวอันนั้นให้
เดียว ทอนสี่
ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
แยกกันไหมครับหรือว่าคนคน
ค่ะ อุ้ยขอโทษนะคะ
คนละคนกันก็ได้
แดดเดียว
ขอโทษค่ะ
ยี่สิบ
แดดเดียวอัญชัน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ